พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การรักษาและปลดปล่อย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวในพระธรรมลูกาที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ ได้พูดถึงสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ในการขับผีในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของคนป่วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้แม้ว่าเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าในสมัยนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะได้เห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าตรีเอกานุภาพในยุคของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพระเจ้านั้นจะได้กระทำกิจของพระองค์ในยุคพระคัมภีร์ในยุคพระเยซูเท่านั้น แต่ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ยังทรงเป็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นที่น่าเสียดายว่ามีหลายกลุ่มหลายความเชื่อนะครับ ที่ได้ละเลยฤทธิ์อำนาจในการกระทำการบำบัดรักษาโรค สิทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเคลื่อนไหวในการดูแลเอาใจใส่ผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากที่อยู่ภายใต้อำนาจของผีมารร้าย อยู่ภายใต้ความทุกข์ยากของความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น มีคริสเตียนมีคริสตจักรมากมายที่ไม่กล้าที่จะใช้สิทธิอำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำนั้น เพื่อที่จะปลดปล่อยผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ที่พวกเขาตกเป็นทาสอยู่นั้นนะครับ ซึ่งฤทธิอำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ฤทธิอำนาจของตรีเอกานุภาพของพระเจ้านั้น ยังคงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ และตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ ถ้าเรามีความเชื่อและยึดมั่นใน สิทธิอำนาจของพระเจ้านั้นเราจะได้เห็นหมายสำคัญจะได้เห็นการอัศจรรย์จะได้เห็นการช่วยกู้การปลดปล่อยด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้าเกิดขึ้นในท่ามกลางคริสตจักรของเราในท่ามกลางกลุ่มผู้เชื่อนะครับดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่เป็นผู้เชื่อให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไว้วางใจในสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งในยุคนี้พระเจ้าจะขับเคลื่อนพระพรของพระองค์กระทำหมายสำคัญของพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของผู้เชื่อนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาศึกษาด้วยกันว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ได้ทรงกระทำกิจในการขับผีและในการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับประชากรของพระองค์อย่างไรนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสี่สิบสี่นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสี่สิบสี่มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ชายที่มีผีโสโครก แล้วพระองค์เสด็จไปถึงเมืองคาเปอร์นาอูมแคว้นกาลิลีและทรงสั่งสอนพวกเขาในวันสะบาโต เขาก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสอนของพระองค์เพราะพระดำรัสของพระองค์ประกอบด้วยสิทธิอำนาจ มีคนหนึ่งในธรรมศาลาที่มีผีโสโครกเข้าสิงร้องเสียงดังว่า พระเยซูชาวนาซาเรตพระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์มาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์คือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่านิ่งเสียจงออกมาจากตัวเขา ผีนั้นก็ทำให้เขาล้มลงท่ามกลางฝูงชน แล้วก็ออกจากตัวเขาแต่ไม่ได้ทำอันตรายเขาเลย ทุกคนก็ประหลาดใจพูดกันว่า ถ้อยคำของคนนี้มีอะไรพิเศษนะ เพราะท่านสั่งผีโสโครกด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชและพวกมันก็ออก กิตติศัพท์ของพระองค์จึงเลื่องลือไปทุกตำบลที่อยู่รอบนั้น คนเจ็บป่วยมากมายได้รับการรักษา เมื่อพระองค์ทรงลุกออกจากธรรมศาลาก็เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนแม่ยายของซีโมนกำลังป่วยมีไข้สูงพวกเขาจึงอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงช่วยนาง พระองค์ทรงยืนอยู่ข้างคนป่วย ตรัสสั่งไข้ให้ออกจากนาง แล้วไข้ก็หาย และในทันใดนั้น แม่ยายของซีโมนก็ลุกขึ้นมาปรนนิบัติพระองค์กับพวกของพระองค์ พอตะวันยอแสง ใครที่มีคนเจ็บเป็นโรคต่างๆ ก็พามาหาพระองค์ พระองค์ทรงวางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคนให้หายจากโรค ผีก็ออกจากตัวของหลายคนและร้องว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงห้ามพวกมันพูด เพราะมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ การทรงเทศนาสั่งสอนตามที่ต่างๆ พอถึงรุ่งเช้า พระองค์เสด็จออกไปยังที่เงียบสงัด ฝูงชนก็เที่ยวเสาะหาพระองค์ เมื่อพบแล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ไม่ให้จากพวกเขาไป แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่า เราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆด้วย พระองค์ทรงใช้เรามาก็เพราะเหตุนี้ พระองค์จึงทรงเทศนาสั่งสอนต่อไป ในธรรมศาลาต่างๆทั่วยูเดีย จบพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสี่สิบสี่ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมตอนนี้เราเห็นว่า พระเยซูได้ทรงสั่งสอนที่ธรรมศาลาทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันสะบาโต และเมื่อพระองค์ทรงถูกต่อต้านที่นาซาเรตแล้วนะครับ พระองค์ก็ได้เสด็จไปยังเมืองคาเปอร์นาอูม และทรงสั่งสอนประชาชนที่นั่นด้วยเช่นกัน พระองค์ไม่ได้ทรงใช้วันสะบาโตเพื่อการพำนักตามตัวอักษร แต่ได้ทรงตั้งวันสะบาโตเป็นวันแห่งการนมัสการปรนนิบัติพระเจ้า พระองค์ได้ทรงประกาศข่าวประเสริฐในวันนั้น และได้ทรงนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับ แน่นอนว่าวันสะบาโตเป็นวันสะบาโตของพวกยิว แต่เมื่อมาถึงยุคของอัครทูต บรรดาอัครทูตนั้นได้ตั้งวันอาทิตย์ที่พระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายให้เป็นวันสะบาโต และให้วันอาทิตย์นั้นเป็นวันนมัสการพระเจ้าถือเป็นวันบริสุทธิ์นะครับ ในเวลาเดียวกันก็เป็นวันแห่งพระพรที่ได้ถูกมอบให้แก่คริสเตียนทุกคนด้วยนะครับ คุณฮินลิมเฮนรี่ได้กล่าวถึงวันอาทิตย์ว่าเปรียบเสมือนไข่มุกในสัปดาห์หนึ่งและเป็นราชินีในวันมากมาย คุณผู้ฟังครับให้เรารักษาวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ด้วยการให้วันนั้นเป็นวันที่เรานมัสการพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐและดูแลพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนอย่างที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้กระทำเมื่อตอนที่พระองค์เสด็จอยู่บนโลกนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังครับประเทศของเราเป็นประเทศที่ไม่ได้นับถือคริสตศาสนาเป็นศาสนาหลักนะครับดังนั้นจึงมักจะมีงานอื่นๆในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นมาซึ่งก็นับว่าเป็นอุปสรรคแก่คริสเตียนอยู่ไม่น้อยในการที่จะต้องไปร่วมงานและในการที่จะต้องนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับซึ่งก็มีพี่น้องคริสเตียนจำนวนมากมายที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับกฎระเบียบต่างๆที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนเพราะว่าเราต้องนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์แต่ว่าที่ทำงานก็ดีหรือในกลุ่มในกิจการต่างๆของบ้านของเมืองบางครั้งก็กำหนดบังคับใช้ในวันอาทิตย์ให้เป็นวันทำกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับอย่างไรก็ตามเราจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะสามารถจัดสรรเวลาในการนมัสการพระเจ้าในวันสะบาโตในวันอาทิตย์ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้านั้นเราได้เห็นซาตานที่ติดตามพระเยซูเข้ามาถึงธรรมศาลาขณะที่พระองค์กำลังเทศนานะครับมันบอกว่าเรารู้ว่าท่านเป็นผู้ใดท่านคือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า มารซาตานนั้นมันรู้ดีกว่าทุกคนว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นผู้ใดเพราะมันอยู่เหนือธรรมชาติ แต่การที่พระองค์ได้ตรัสห้ามมันว่าจงนิ่งเสียนั้นก็เพราะพระองค์ไม่ทรงต้องการคำพยานถึงพระองค์ที่ออกมาจากปากผีร้ายนั้น อีกทั้งพระองค์ทรงรักมนุษย์มากจนไม่สามารถทนเห็นภาพอันน่าสงสารของมนุษย์ที่ได้ถูกผูกมัดด้วยโซ่ของซาตานนะครับพระองค์จึงทรงสั่งผีร้ายให้ออกไปจากคนคนนั้น จากสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ทำให้คริสเตียนเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการถูกล่อลวงจากมารซาตาน ในเวลานั้นซาตานได้เข้าไปในธรรมศาลาและอยู่ในที่ที่พระองค์ทรงเทศนาได้ก็เพราะซาตานเป็นผู้ที่อยู่เหนือธรรมชาติจึงสามารถเข้าออกได้ทุกที่ทุกแห่งตามใจชอบ ด้วยเหตุนี้เองนะครับมันจึงสามารถเข้ามาในจิตใจเราเข้ามาในครอบครัวของเราเข้ามาในสังคมของเราและเข้ามาในบ้านเมืองของเราได้ด้วยและยิ่งไปกว่านั้นมันยังเข้ามาในคริสตจักรของเราได้ด้วยเช่นกัน ซาตานได้พูดกับพระเยซูว่าท่านมาทำลายพวกเราหรือ แน่นอนว่าผู้ที่ทำลายซาตานในยุคสุดท้ายนั้นมีเพียงพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ซาตานมันปรารถนาที่จะสิงอยู่ในคนนั้นนานๆเพราะสถานที่ที่ซาตานชอบเข้าสิงมากที่สุดก็คือชีวิตจิตใจของมนุษย์ ดังนั้นพระเยซูจึงได้ทรงสั่งซาตานให้ออกมาจากคนนั้นเพราะพระองค์ทรงรักและเห็นคุณค่าชีวิตมนุษย์แม้เพียงคนเดียวก็ตามนะครับ และเมื่อพระองค์ทรงออกจากธรรมศาลาแล้วเสด็จเข้าไปในเรือนของซีโมนในขณะที่แม่ยายของซีโมนกำลังป่วยหนักในเวลานั้นคนทั้งหลายก็ได้มาหาพระเยซูและอ้อนวอนขอพระองค์ทรงช่วยนางเพราะคนเหล่านั้นได้เห็นหมายสำคัญที่พระองค์ได้ทรงกระทำที่ธรรมศาลา พระองค์จึงเสด็จเข้าไปใกล้คนป่วยและทรงรักษาเขาให้หายและเขาก็ได้ลุกขึ้นปรนนิบัติพระองค์ในทันทีทันใด จากเรื่องนี้นะครับมีบทเรียนที่เราควรเรียนรู้ดังนี้ว่าการถ่อมพระทัยของพระองค์ที่ได้เสด็จเข้าไปในเรือนของซีโมนซึ่งเป็นชาวประมงที่ต่ำต้อยที่สุดคนทั้งหลายได้อ้อนวอนพระองค์เพื่อแม่ยายของซีโมนฉันใด เราก็ควรจะอธิษฐานเพื่อคนอื่นที่เจ็บป่วยด้วยฉันนั้น และในทันทีที่แม่ยายของซีโมนได้รับการรักษาโรคให้หายแล้วนางก็ได้ลุกขึ้นและปรนนิบัติพระเยซูด้วยใจขอบพระคุณ เราเองก็เช่นกันนะครับเมื่อได้รับการรักษาจิตใจให้หายโดยพระคริสต์แล้ว เราก็ควรจะใช้ชีวิตเพื่อการปรนนิบัติพระองค์ตลอดไปด้วยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บของแม่ยายซีโมนนั้นอาจจะฆ่าชีวิตฝ่ายร่างกายของเขาไปได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง แต่ไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณของนางได้ แต่โรคภัยไข้เจ็บแห่งความบาปที่คริสเตียนทุกคนเคยมีในอดีตนั้นร้ายแรงมากกว่าโรคภัยไข้เจ็บของแม่ยายของซีโมนในเรื่องนี้ ความบาปจึงสามารถทำลายทั้งร่างกายจิตวิญญาณของเราได้ แม่ยายของซีโมนได้รับการรักษาให้หายโรคได้โดยพระคุณของพระเยซูฉันใด จงระลึกอยู่เสมอว่าคริสเตียนทุกคนก็ได้รับการรักษายกโทษพ้นผิดบาปของเราได้โดยพระคุณและความดีของพระเยซูคริสต์ฉันนั้น คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสี่สิบสี่เอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เรายังเชื่อในการรักษาโรคอย่างอัศจรรย์โดยสิทธิอำนาจของพระเยซูอยู่หรือไม่ หรือว่าเราคุ้นเคยกับการรักษาผ่านทางการกินยาการไปหาหมอและไปโรงพยาบาลมากกว่า ความมั่นใจของเราอยู่ที่ฤทธิเดชของยามากกว่าฤทธิเดชแห่งพระคำของพระองค์หรือไม่ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจำเป็นต้องกลับมาสู่ความจริงที่ว่า พระองค์ยังทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐและการรักษามาจากพระเจ้า แม้เราจะยังต้องทานยาและไปหาหมอแต่การกลับคืนสู่สภาพดีของร่างกาย และการบำบัดฟื้นฟูภายในนั้นมาจากพระเจ้าพระผู้สร้างระบบภายในทุกชิ้นส่วนในร่างกายเรานะครับพระองค์เป็นผู้รักษาเราให้หายดีดังนั้นเราควรให้เกียรติแก่พระองค์ตลอดไปนะครับ ภารกิจหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของการเสด็จมาของพระเยซูนั้นก็คือการรักษาและการปลดปล่อย พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือโรคร้ายและผีมารวิญญาณชั่ว พระเยซูมาเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากความทุกข์ทรมานของการอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของมาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือจิตใจ และในพระนามของพระเยซูนั้นพระองค์ทรงปลดปล่อยและรักษาประชากรของพระองค์ให้กลับคืนสู่สภาพดี คุณผู้ฟังครับวันนี้เราป่วยเป็นโรคหรือไม่ หรืออยู่ภายใต้โซ่ตรวนของสิ่งใด ความเชื่อและความหวังของเราอยู่ที่ไหน ยาตัวใดหมอท่านใดหรือโรงพยาบาลแห่งใด แล้วเราได้ให้เกียรติแก่พระเยซูและยอมรับสิทธิอำนาจในพระนามของพระองค์มากเพียงใด เราจะเป็นคนหนึ่งที่มาหาพระองค์ด้วยความเชื่อและรับการรักษาให้หายและรับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระหรือไม่ คุณผู้ฟังครับขอหนุนใจเราทั้งหลายทุกคนนะครับที่จะหันกลับมาหาพระเจ้าวิงวอนขอพระองค์ที่จะได้ทรงฟื้นฟูเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเราเพื่อเราจะมีความมั่นใจและเชื่ออย่างเรียบง่ายว่าพระนามของพระเยซูนั้นทรงยิ่งใหญ่กว่ามารและยิ่งใหญ่กว่าโรคร้ายและสิ่งเลวร้ายต่างๆทั้งมวลที่เรากำลังเผชิญอยู่อย่างแน่นอน เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
จงเปิดใจของท่านใส่แก่พระเจ้า น้อมคู่เข้าลงที่โคนไม้กางเขน ที่นั่นจงสารภาพบาปล้ำเข็น พระองค์เป็นผู้ยกบาปไป ที่นั่นจงสารภาพบาปล้ำเข็น พระองค์เป็นผู้ยกบาปไป ทำไมจึงทิ้งมันไว้ถึงวันนี้ ไม่ยอมที่จะรับความรอดประเสริฐวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจมีสิ่งเกิด หรือเป็นวันสุดท้ายของท่าน วันนี้หรือพรุ่งนี้อาจมีสิ่งเกิดหรือเป็นวันสุดท้ายของท่าน อย่ามัวผาดพรพูดว่าเมื่อข้าแก่ หรือเมื่อยามแย่ป่วยใจคลายโศกเศร้า ข้าจึงจะมอบชีวิตแก่พระเจ้า แล้วคู่เขาที่โคนกางเขน ข้าจึงจะมอบชีวิตแก่พระเจ้า แล้วคู่เขาที่โคนกางเขน ความหนุ่มความสาวจะช่วยท่านไม่ได้ เพราะในโลกนี้ล้วนแต่อนิจจัง สัญญาณความตายแววคลายเสียงระฆัง แม้ท่านยังอยู่ในความหนุ่ม สัญญาณความตายแววคลายเสียงระฆัง แม้ท่านยังอยู่ในความหนุ่ม จงคิดถึงพระผู้สร้างแต่หนุ่มสาวก่อนถึงคราววันชั่วช้าจะมาถึง ประตูพระคุณจวนปิดสนิทตรึง ก่อนซึ่งท่านพบคืนวิบัติ ประตูพระคุณจวนปิดสนิทตรึง ก่อนซึ่งท่านพบคืนวิบัติ เหตุฉะนั้นพระเชิญท่านในวันนี้ อย่ารอรีจงฟังเสียงพระเยซู พระองค์โปรดยกโทษด้วยความเอ็นดู จงรีบมาอยู่ในพระองค์ พระองค์โปรดยกโทษด้วยความเอ็นดู จงรีบมาอยู่ในพระองค์